สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะคะ ที่ติดตามใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะคะ วันนี้ที่สาขาตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะคะ กับสมาชิกผู้ใช้รถ Mitsubishi Triton คันนี้นะคะ กับรถที่มีอาการเสียงดังหน้าเครื่องนะคะ ท่านสมาชิกบอกว่าน่าจะเป็นที่อาการวาล์วดังค่ะ
เพราะว่าปกติแล้ว
เนื่องจากมีการเดินทางไปตรวจเช็คแก้ไขแล้วนะคะ ไม่หายค่ะจึง
ครับ
เพราะว่าน้ำมันมัน
ตัดสินใจเดินทางมาที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะคะ
แล้วก็เราแช่น้ำมันตลอดเวลา
ทีมช่างก็ได้ให้คำปรึกษานะคะ แนะนำแนวทางในการแก้ไขนะคะสำหรับรถยนต์คันนี้นะคะ
อาจจะต้องมีการ
เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะว่ารถยนต์คันนี้เสียงดังที่หน้าเครื่อง
เวลาการใช้ ถ้าเราแค่เครื่องปกติไม่แข็งนะแต่ไฮดรอลิกเวลา
หรือวาล์วดังเนี่ยนะคะจะหายหรือไม่เดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ
ครับ
เด้ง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 เนี้ยฉีดน้ำมันเข้าไป แล้วก็ต้องใช้เวลาสักหน่อยครับ อันนี้เราก็คุยกันก่อนคุยให้รู้เรื่องกันว่าไม่ใช่ผมทำไปปั๊บจะให้หายปึ๊บเลยมันก็มีโอกาสเป็นไปได้
ครับ ครับ
แต่ผมก็ไม่ได้รับการ100%เนาะผมก็ต้องลองดูก่อน
ครับ
ครับแต่ที่ผมเคยทำ
แต่ยังไม่มันอาการของมันยังไม่ถึงขั้นที่ต้องทำฝาสูบใช่ไหม
ไม่ใช่ครับตัวนี้น่าจะดังวาล์วดัง
คนละส่วน คนละอย่างกัน
ดังตัวไฮดรอลิกครับ
ครับ
ตัวจะดังตัวไฮดรอลิกที่ว่าเพราะส่วนมาก
สวัสดีครับเช้าวันเสาร์นะครับที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับก็ต้อนรับสมาชิกนะครับ Mitsubishi Triton นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์
สี่ครับ
2.4 นะครับเบนซินนะครับก็รู้ๆกันอยู่นะฮะสำหรับ Mitsubishi 2.4 รุ่นนี้ก็คือระบบวาล์วที่เกิดปัญหานะครับตัวนี้เป็นวาล์วไฮดรอลิกเดี๋ยวเรามา รู้จักเจ้าของรถก่อนนะครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับชื่ออะไรครับ
ไพจิตรครับ
เดินทางมาจาก
พุทธมณฑลสายสี่ครับ
พุทธมณฑลสาย 4อันนี้เป็นสีเหลืองกับสีแดงโซนนั้น
โซนนั้นน่าจะ แดง
แดงเลยใช่ไหมเอ๊ยยังไงนะครับ
<laughs>
<laughs> นะครับก็ดูแลในเรื่องของโควิดด้วย
ครับผม
นะครับการ safety ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับแมสเจลล้างมือนะครับหลีกเลี่ยงการชุมนุมต่างๆนะครับอ่ะเรามาดูต่อนะครับรถคันนี้วาล์ว
ครับ
มีอาการเสียงดัง
ครับ
นะครับรถวาล์วตรงนี้เนี่ยไปทำอะไรมาบ้างวาล์วถึงมีเสียงดังลักษณะ ค่อนข้างดังมาก
คือก็ใช้งานปกติ
ครับ
เขาก็รื้อมาเปลี่ยนลูกถ้วยไฮดรอลิกให้แต่พอประกอบกับ
ครับ
เสียงมันดังกว่าเดิม ลองวิ่งดู2-3 วันก็ยังดังเหมือนเดิม
ดังเหมือนเดิมไม่มีทีท่าว่าจะเบาเลย
ครับ ไม่มีเลยครับ
นะครับ ทำไมถึงต้อง ไปถอดทำชุดวาล์ว
คือ ผมเข้าไปผมก็บอกว่าวาล์วมันมีเสียงดังนิดๆผมก็อยากให้มันหายเขาก็เลยบอกว่างั้นก็ลองรื้อดูก่อนว่ามันเป็นเพราะอะไร
ครับ
พอเขารื้อเสร็จเขาก็บอกว่าน่าจะเป็นที่ตรงนี้ ก็เลยเขาก็เลยให้เปลี่ยน
ก็เลยให้เปลี่ยน
ครับพอเปลี่ยนเสร็จประกอบกับมันดังเหมือนเดิมเขาก็บอกว่าแนะนำว่าถ้างั้นก็น่าจะเป็นที่วาล์วมัน
นะครับ
อาจจะยันมากเกินไปต้องถอดวาล์วฝาสูบอะไรออกมาทำ
ต้องยกฝาเลย
อย่างเงี้ย ครับ
นะครับค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่เขาแจ้งไหม
ก็ประมาณหมื่น
หมื่น
แต่ไอ้ที่รอบที่แล้วที่ทำไปก็หมดไป5,500
กลมๆไว้ รอบแรกหมด1,500ถ้ายกอีกเป็นหมื่น
ครับ
อ่ะคราวนี้ผมมาคุยอย่างนี้นะครับ อยากฟังเสียงไหม อ่ะเดี๋ยวผมสตาร์ทเสียงให้ ว่ามันดังยังไง นะครับ อันนี้ก็เสียงนะเสียงเคกมาเลยนะฮะไม่ใช่แก๊ก โอเคเสียงน่าจะชัดละ เสียงดังในหน้าวาล์วแล้วนะครับในส่วนของวาล์วคราวนี้นะครับคราวนี้เมื่อสักครู่เราคุยกับพี่เล็กนะครับช่างเล็กของเราเอง
ครับ
นะครับ วาล์วไฮดรอลิกการถอดวาล์วไฮดรอลิกนะครับควรที่จะต้องนำถ้วยวาล์ว ตัวนี้แช่น้ำมันทำไมต้องแช่นะครับเพื่อป้องกันน้ำมันที่อยู่ในระบบถ้วยเนี่ยมันหายไป
ครับ
นะครับเพื่อป้องกันในเรื่องของอากาศที่จะเข้าไป นะครับตอนนี้สิ่งที่ตามมาก็คือ ช่างก็ไม่แน่ใจ ว่ามันเกิดปัญหาจากตรงนี้หรือเปล่าสำคัญที่สุดคือเดี๋ยวช่างจะต้องถอดออกมานะครับเปิดฝาวาล์วขึ้นมาหลังจากนั้นจะนำน้ำมันเข้าไป ฉีดใส่เข้าไปในถ้วยวาล์ว นะครับฉีดใส่เข้าไปในถ้วยวาล์วนะครับหลังจากนั้นจะลองสตาร์ทดู นะครับลองสตาร์ทดูคราวนี้เราจะมาดูในอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของระบบวาล์วนะครับ อาการยันไม่ยันนะครับหลังจากที่ ตัวกระเดื่องวาล์วนะครับกดวาล์วไฮดรอลิกทำงานปกตินั่นแหละครับจะเป็นตัวบอกว่าวาล์วเนี่ยมันเกิดปัญหาหรือเปล่า ถ้าตัวกดวาล์วปกติ เสียงเงียบแล้วสตาร์ทเครื่องมาแล้วเครื่องยนต์สั่น
แสดงว่า
ถูกต้องครับอันนั้นก็จะไปในส่วนของวาล์วแล้วครับ ในส่วนของวาล์วแล้วครับอันนี้ผมว่า สองประเด็นนะสองประเด็นประเด็นแรกคือในเรื่องของตัวกดวาล์ว นะครับตอนนี้ น้ำมันในระบบอาจจะทำให้ชุดกดเนี่ยมันสามารถขยับตัวได้ นะครับพอขยับตัวได้นะครับวาล์วตัวที่มีอาการยัน มันก็ยังสามารถที่ไปต่อได้ นะครับแต่ตอนนี้คือแก้ปัญหาทีละ1จุดนะครับจุดแรกก็คือน้ำมันในถ้วยวาล์วนะครับแก้ปัญหาจุดนี้ก่อนหลังจากนั้นนะครับนำมา ติดตั้งสตาร์ทเครื่องนะครับดูในเรื่องของเสียงว่าหายไหมคราวนี้ก็ต้องมาดูในส่วนของเครื่องยนต์ว่าจะมีอาการสั่นไหม ถ้ามีอาการสั่นก็คือแน่นอนครับวาล์วเราก็ต้องตรวจสอบแต่คราวนี้ว่า วาล์วถ้าทดสอบแรงดันแล้ว วาล์วสามารถ set up ได้ไม่ต้องยกเครื่องไม่ต้องยกฝาสูบลงมาทำ
อ๋อ
เราสามารถ set up บนเครื่องยนต์ได้เลย
ครับ
นะครับ set up บนเครื่องยนต์ได้เลยนะครับนี่คือเทคนิคเฉพาะของใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับที่จะดูแลแต่เบื้องต้นนะครับทำงานจากเล็กไปหาใหญ่ อาจารย์ใหญ่บอกไว้แบบนั้นนะครับก็เดี๋ยวมาดูนะฮะมาติดตามอย่างที่บอกครับต้อง set up ในเรื่องของ ระบบกระเดื่องวาล์วก่อนนะครับรวมถึงนะครับตรวจสอบในเรื่องของวาล์วหลังจากที่กระเดื่องวาล์วทำงานสมบูรณ์แล้วนะครับหลังจากนั้นก็จะนำผลิตภัณฑ์สารเสริมภาพใส่เข้าไปนะครับเพื่อดูแลเครื่องยนต์ Mitsubishi 2.4 คันนี้ต่อไปครับ
สำหรับ Mitsubishi Triton คันนี้นะคะ จะต้องมีการปรับ Set Up ระบบวาล์วไฮดรอลิกนะคะ โดยที่ไม่ต้องยกฝาสูบนะคะ เป็นการตรวจเช็คอาการวาล์วยัน หรือการตรวจเช็คระยะของวาล์วนะคะ เพราะว่ารถยนต์ที่มีการใช้งานนานๆนะคะ จะเกิดการสึกหรอจากการใช้งานค่ะ ระยะของวาล์วของเครื่องยนต์จะเปลี่ยนไปตามการทำงานของเครื่องยนต์ค่ะ ทำให้เครื่องยนต์นะคะ ใช้งานได้ไม่มีประสิทธิภาพเหมือนเดิมนะคะ Mitsubishi Triton คันนี้นะคะ ที่พบอาการเสียงดังที่วาล์วนะคะ คือกระเดื่องวาล์วกับก้านวาล์วนะคะ อาจมีระยะที่ห่างกันมากจนเกินไปนะคะ นั่นก็คืออีกหนึ่งสาเหตุนะคะ ที่ทำให้รถยนต์เกิดเสียงดังที่ระบบวาล์วได้ค่ะ หลังจากที่ทำการ set up ระบบวาล์วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ประกอบเข้ากับเครื่องยนต์ค่ะ ปิดฝาครอบวาล์วชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆนะคะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะทำการเติมสารเสริมประสิทธิภาพ สารเคลือบบ่าวาล์วค่ะ เพื่อช่วยลดการสึกหรอของบ่าวาล์วนะคะ ช่วยทำให้บ่าวาล์วของรถยนต์แข็งแกร่งขึ้นค่ะ น้ำยาล้างหัวฉีดเบนซินค่ะ ป้องกันการเกิดสนิม ช่วยทำความสะอาดหัวฉีด ช่วยขจัดคราบเขม่าที่เกิดจากการเผาไหม้ VT1 Super Treatment ค่ะ เพื่อช่วยยืดอายุการทำงานของระบบเครื่องยนต์นะคะ ปกป้องชิ้นส่วนอุปกรณ์ภายในเครื่องยนต์ค่ะ สามารถใช้ได้ทั้งเครื่องยนต์เบนซินและดีเซล
เสียงเงียบเลยนะ
ตรวจเช็คความเรียบร้อยของเครื่องยนต์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะให้ลูกค้านำไปทดสอบในการขับขี่นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกลูกค้ากันค่ะ ว่าหลังจากที่ทำการขับขี่แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับตอนนี้นะครับทาง
สวัสดีครับ
เจ้าของรถนะครับ Mitsubishi Triton คันนี้ครับไปทดลองขับมาแล้วนะครับเมื่อเช้ามีอาการวาล์วเคกเสียงดังเลย
ครับ ใช่ครับ
มาทำเมื่อเช้าพี่ต้นสัมภาษณ์ไปแล้ว
ครับ
หลังจากไปทดลองขับเป็นไงบ้างครับผล
ก็เสียงวาล์วอะไรเงียบครับเครื่องเดินปกติ เหมือนกับตอนที่ยังไม่มีอาการวาล์วดัง
เงียบเลยค่ะสังเกตได้เลย
ครับเงียบเลยสังเกตได้เลยครับ
ตั้งแต่ช่วงความเร็วต่ำจนถึงสูง
ครับ ครับ ปกติทุกรอบ
ปกติเหมือนได้รถใหม่เลย
ครับ
<laughs> นะครับ อัตราเร่งดีขึ้นไหม
อัตราเร่งก็ปกติเร่งปกติเหมือนกับตอนที่ยังไม่มีเสียงวาล์ว
ปกติ
ครับ
แต่คือปัญหาที่มานี่คืออาการเสียงดัง
เสียงดังของวาล์ว
ของวาล์วเลย
ครับ
นะครับอาการนี้ก็หายไปแล้ว
ใช่
นะครับให้คะแนนกับรถเท่าไหร่ครับหลังจากทดลองขับ
ก็หลังจากทดลองขับก็น่าจะเต็ม10นะฮะเพราะมันก็กลับไปเหมือนสภาพปกติ
ให้เต็ม 10เลย ครับ แล้วช่างได้พูดแนะนำอะไรไหมฮะ
ก็แนะนำว่าให้ ใช้น้ำมันตอนเช้ามั่งตอนเย็นมั่งเพื่อจะได้เลี้ยงบ่าวาวอะไรเงี้ย
ครับ นะครับก็มีการเติมสารเสริมประสิทธิภาพไปด้วยนะครับสำหรับรถคันนี้ก็ครบสูตรนะครับ
ครับ ครับ
VT1 นะครับเครื่องบอกสูบบ่าวาล์วนะครับน้ำยาล้างหัวฉีดนะครับก็เติมไปแล้วนะครับ
ครับ
ได้ดูทุกขั้นตอนของช่างไหมครับเวลาทำ
ก็ดูฮะ
ดูเป็นไงครับทีมงานช่างเรา
ครับ ทำงานเรียบร้อยดีครับ
สอบถามได้ไหมฮะ
ครับ
<laughs> นะครับก็เป็น อยากฝากอะไรถึงสมาชิกครับที่ใช้รถรุ่นนี้แล้วก็มีปัญหาเดียวกัน
ก็ทุกคนนะฮะรถไททันนะฮะถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องวาล์วเรื่องอะไรอย่างนี้ก็ให้มาที่ ใหญ่จูนนิ่งครับแก้ได้ครับ
เอานะแก้ได้เลย
เพราะผมเองก็ อู่เดิมที่ทำมาก็จะยกฝาสูบทำวาล์ว พอดีมาเจอ
ครับ
เข้าคลิปที่เพจเนี้ยลงไว้ก็เลยลองมาทำดู ก็โอเคครับ งานออกมาเรียบร้อย
ครับก็คือนี้ก็อีกหนึ่งเสียงนะครับสำหรับผู้ใช้รถนะครับ Mitsubishi Triton นะครับที่มีปัญหาอย่างเงี้ยนะครับบ่อยกับการเสียงดังวาล์วเคกอะไรเงี้ยนะฮะ ก็มาทำที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับก็วันนี้เดี๋ยว ส่งสมาชิกกลับบ้านนะครับสำหรับรถยนต์คันนี้นะครับก็ตอนนี้ท่านก็ตรวจสอบนะครับความเรียบร้อยของห้องเครื่องว่าเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยว ส่งสมาชิกคันนี้กลับบ้านนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งทาง YouTube Channel ครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ